จักรยานยนต์ไฟฟ้ายี่ห้อ Honda Super PI คันนี้เป็นคันเก่านะครับใช้มาแล้วกว่า 10 ปี เราเลยเปลี่ยนมาเป็นดัดแปลงคันนี้เพื่อใช้ในการเรียนการสอนของ DAKO แล้วก็เป็นมอเตอร์ไซค์ทดสอบขับ ซึ่งทางเราให้บริการนอกจากจะจัดจำหน่าย อุปกรณ์อะไหล่แล้วก็รับดัดแปลงมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า มอเตอร์ไซค์น้ำมัน เป็นไฟฟ้าอีกด้วย ถ้ามีงบประมาณ 30,000 ครับก็จะได้ ดุมล้อ 2,000 วัตต์ ความเร็วประมาณ 60 ถึง 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้แพ็คแบตเตอรี่ลิเธียม 72 โวลต์ 20 แอมป์ซึ่งขับไปได้ไกล 50 กิโล แต่ถ้า มีงบ 40,000 ก็จะได้ มอเตอร์ ประมาณ 2,000 ถึง 3,000 วัตต์ครับแบตเตอรี่ 30 แอมป์วิ่งได้ไกล 80 กิโลเมตรต่อชาร์จ แต่ถ้า 50,000 ขึ้นไปเนี่ยก็จะได้มอเตอร์ 3,000 วัตต์ 3,000 วัตต์นี่ก็จะ ความเร็วจะสูงขึ้นนะครับเป็น 80 กิโลเมตรถึง 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แบตเตอรี่นี่ก็จะเป็น 30 แอมป์ถึง 50 แอมป์นะครับก็จะวิ่งได้ไกลกว่า 150 กิโลเมตรต่อชาร์จ ท่านใดสนใจดูรายละเอียดเพิ่มเติมกดที่ลิงก์ข้างล่างได้เลยนะครับ